เจมส์ จิรายุเสียอาการให้นักแสดงสาวสวย หยอดมุกจีบโชว์กลางรายการเรียกได้ว่าเป็นละครที่กำลังมาแรงสุดๆในตอนนี้ของช่อง สาม สำหรับละครเรื่องมาตาลดา ที่ได้นักแสดงดังอย่างเจมส์ จิรายุ เต้ยจรินพร ริววชิรวิทย์ ชายชาตโยดม รวมไปถึงนางงามสาวสวย อแมนด้าชาลิสาออบดัม ที่ได้เล่นละครเป็นเรื่องแรกอีกด้วย และต้องบอกเลยว่างานนี้ทางด้านเพจโพลิพัสจัดให้ ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเจมส์จิรายุ เต้ยจรินพร และอแมนด้าที่ได้ไปออกรายการสามแซบโดยทางด้านหนุ่มกรรชัยพิธีกรได้ถามว่า เขาบอกว่าเจมส์จิเนี่ยชอบไปคุยหยอกล้อกับอแมนด้าตอนเช้าๆจริงไหม ซึ่งทางด้านเจมส์เนี่ยก็ตอบกลับว่ามันไม่มีช่วงเวลาครับ เราก็แกล้งแซวเขาแกล้งทั้งวัน ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็ถามต่ออีกว่าทำไมไม่แกล้งคนอื่น แกล้งแต่อแมนด้า ทางด้านเจมส์เนี่ยก็สวนกลับทันควันเลยว่า เพราะเขาสวยครับ สวยจริง เป็นคนที่แบบสวยมาก และเจมส์จิรายุเนี่ยก็ยังโชว์มุกหยอดสาวกลางรายการว่า ต้องสูงสักกี่เซนเธอถึงจะเห็นเราอยู่ในสายตา